แล้วเราเห็นสภาพของการเมื่อก่อนเขียนจดหมายตอนหลังนี่เริ่มมีส่งแชทใช่ไหมฮะตอนหลังมี DM คุยกัน แต่ว่าระยะหลังเนี่ยเขาไม่รอบุพเพสันนิวาสมันกว่าจะมาเจอกันเนี่ยท่านประธานมันยากขนาดไหน เดี๋ยวนี้เขาเลยมีแอปพลิเคชันครับ ความรักสมัยใหม่รักผ่านแอปครับเขาเรียกว่าเป็นแอปประเภทแอป matching คือจับให้มันมาชนกันครับท่านประธานครับ
ครับ
สำรวจให้มาชนกันแล้วค้นพบอย่างนี้นะเขาก็มีสถิตินะครับถ้าตัวเลขนะมีตัวเลขออกมานะฮะ เขาบอกว่าจากสถิติการหาคู่เนี่ยนะ ชายไทยเกินครึ่งเนี่ยเลือกผู้หญิงที่มีเงินเดือนเกิน 30,000 ขึ้นไป เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเงินเดือนไม่ถึง 30,000 ขอประทานโทษสิ่งแรกเลยไม่ต้องอัพสวยอัพงามอัพเงินเดือนก่อนครับท่านประธานครับ ผู้หญิงจำเป็นต้องอัพเงินเดือนแล้วครับวันนี้ครับเพราะผู้ชายเขาดูแล้วมันจะไปไม่รอด ถ้าเกิดไปอยู่กับเขาเรียกกัดก้อนเกลือกินเนี่ยไม่ได้ครับต้องกินเกลือตลอดแน่นอนครับท่านประธานครับ
ผู้ชายที่จะหาเลี้ยงผู้หญิงอย่างเดียวไม่มีแล้วเหรอครับ
ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ครับจะไปเอาสวยเอางามอย่างเดียวไม่ได้ครับดูความสวยความงามหน้าที่สวยงามทำให้สวยงามเป็นหน้าที่ของตัวต่อเขาครับ แต่ถ้าอยากจะได้คู่จริงต้องอัพเงินเดือนแล้วครับต้องมีเขาเดียวครับก็ถึงจะอยู่กันได้ครับ สำหรับผู้หญิงที่เขาเลือกผู้ชายผลสำรวจมาว่าผู้หญิงให้ความสำคัญกับส่วนสูงเป็นหลักครับผู้ชายนะครับที่ผู้หญิงเลือกคือต้องมีส่วนสูงไม่ต่ำกว่า175เซนติเมตร น่าเป็นห่วงท่านประธานครับ
ผู้หญิงประเภทนี้นี่เขาคิดแต่ตอนยืนอย่างเดียวเลยเหรอครับ
มัน แนวนอนน่ะจะเสมอภาคกันแต่มันเจอกันตอนยืนก่อนครับท่านประธานครับ นอนทีหลังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างท่านประธานเนี่ย ถ้าเป็นสมัยเนี้ยเขาไม่เลือกแล้วครับ
ครับ
แต่สำหรับท่านประธานที่ท่านมีคู่มาได้เนี่ยทั้งที่ความสูงท่านไม่ถึงเท่าไหร่เนี่ยนะ
เพราะอะไรครับ
เพราะผู้หญิงเข้าใจว่าคนตัวเตี้ยจะมีความต้องการสูงครับท่านประธานครับ
อันนี้แหละเป็นเหตุที่เขาได้แต่งงานกันนะฮะ
ใช่ครับแล้วผมก็เชื่อว่าภรรยาท่านประธานก็น่าจะผิดหวังพอสมควรด้วยกันนะครับ มันเป็นแค่ความต้องการแต่ปฏิบัติการไม่สูงครับท่านประธานครับจริงครับ แล้วท่านทั้งหลายครับอยากจะฝากกันตอนสุดท้ายว่า อย่าไปหลงกลแห่งความรักเพราะไอ้คนที่บอกว่ารักเราไม่ได้แปลว่าเขารักเราจริงเสมอไป ต้องให้เขาพิสูจน์ความรักคือต้องเห็นความรักด้วยความเข้าใจกันครับ ปากบอกว่ารักประชาชนคนทั้งหลาย พร้อมทุ่มกายไม่เหน็ดเหนื่อยไม่เมื่อยพัก แค่4 เดือนขอลาหยุดสะดุดนัก นี่หรือรักจากพ่อลุงถุงเท้าแดงครับท่านประธานครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวท่านสมาชิกครับ เดี๋ยวเชิญทางฝั่งรัฐบาลด้วยนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพนมปีเจริญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพผมพนมปีเจริญ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความรักในท่านประธานที่เคารพ มันเป็นเรื่องที่เป็นนามธรรมมาก เพราะฉะนั้นมันจะต้องหาคำนิยามที่มันจะต้องเข้าใจง่ายๆบางคนเนี่ยก็เปรียบเทียบความรักเหมือนรอรถเมล์ท่านประธาน
เปรียบยังไงครับ
ไอ้สายที่มาเนี่ยก็ไม่ใช่สายที่รอ ไอ้สายที่รอก็ไม่มาสักทีหนึ่ง และไอ้ที่มาเสียบแทนเรื่อยๆส่วนใหญ่จะเป็นรถร่วม อะไรจะขอร่วมขอร่วม พอมันร่วมเสร็จแล้วหายทั้งหัวทั้งหน้าเลยท่านประธาน อันเนี้ยผู้หญิงเขากลัวกันนักกลัวกันหนา แต่ฝากน้องตัวต่อน้องไมค์ อย่าตั้งมาตรฐานไว้สูงเวลาเราจะเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งท่านประธานบางคนเนี่ยที่ไม่ได้แต่งงานเนี่ยเพราะตั้งมาตรฐานไว้สูง เอาไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่สะอาดเรียบร้อยพูดจาเพราะ แล้วก็มีวินัยดีไม่มีหรอกน้องตัวต่อแบบนี้ บวชไม่สึกพวกนี้ บางคนจะเอามาตรฐานเอาลดมาตรฐานลงมาหน่อยก็ได้อาจารย์เอามาตรฐานแบบพื้นๆน่ะ เอาเป็นคนมีวินัยตื่นเป็นเวลานอนเป็นเวลากินข้าวเป็นเวลาอยู่ในระเบียบวินัยดี ตอนเนี้ย มันยังไม่ออกเลยอยู่บางขวางท่านประธาน ถ้าจะเอาสามีแบบนี้ต้องรอมันออกมาก่อนท่านประธาน ไม่มี แล้วท่านเสน่ห์ครับ ตอนนี้รัฐบาลเราเนี่ยกำลังประชุมกันหลายครั้งแล้ว ว่าเราจะออกระเบียบในการแต่งงานว่าเราจะไม่ให้สิ้นเปลืองไปมากกว่านี้ เพราะว่าบางคนท่านประธาน แต่งงานไม่กี่เดือนเลิกกัน เพราะอะไรฮะลงทุนไปเยอะ ก่อนแต่งนี่มีเงินอยู่ในธนาคารหลายล้าน แต่งงานไป3 ปีไม่มีเฉพาะเงินครับท่านประธานในธนาคาร
มีอะไรครับ
บ้านรถที่ดินอยู่ในธนาคารหมดเลย ยกเว้นเงินไม่อยู่แล้ว เพราะลงทุนเยอะ ด้วยความเคารพครับน้ำก็ดีขออนุญาตจิบนิดนึงนะครับ
น้ำซิกตี้ครับ น้ำแร่ซิกตี้ครับ
น้ำเขาดีจริงๆท่านประธาน ผมอยากจะบอกบางคนเนี่ยท่านประธาน จัดบรรยากาศในงานเหมือนโอลิมปิกเลย
มีลูกฟุตบอลด้วย
ไปจัดในสระว่ายน้ำข้างๆสระว่ายน้ำ
อ๋อสระว่ายน้ำ
เป็นสระมาตรฐาน ทุกคนแต่งตัวต้องเป็นนักกีฬามาหมดเลย แต่งงาน3 ปีเท่านั้นแหละ
เป็นยังไงครับ
ไอ้ที่เคยพุ่งแหลนทุ่มน้ำหนักไม่มีแล้ว มีแต่ขว้างจานกันทุกวันเวลาทะเลาะกัน โมโหทีไรเหยียบจานร่อนเหยียบจานร่อน
กีฬาขว้างจาน
เหยียบตลอด หยิบจานร่อนไอ้นี่ก็เหยียบ200 กิโล ต่อชั่วโมงวิ่งหลบตลอด แต่เชื่อไหมครับท่านประธานคู่นี้ยังไม่เลิกกัน
ฮะเพราะอะไรครับ
ยังอยู่ด้วยกันฮะ3 ปีมาแล้ว
โอ้อยู่ได้ยังไงครับ
มันมีความสุขผัดกันมีความสุขท่านประธาน
มีความสุขตอนไหนครับ
ถ้าวันไหนเจ้าสาวเขวี้ยงแล้วโดนเนี่ยเจ้าสาวมีความสุข เจ้าบ่าวไม่มีความสุขเพราะโดนแสกหน้าพอดี แต่ถ้าวันไหนเจ้าสาวขว้างไปไม่ถูก เจ้าบ่าวจะมีความสุขฮะเพราะกูหลบทัน
อ๋อหลบทัน
มันก็มีความสุขเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันท่านประธาน
ก็อยู่กันได้
ก็อยู่กันได้อย่างมีความสุข แล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราตั้งมาตรฐานสูงเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้มีปัญหาผมว่าเลือกผู้ชายดีๆสักคนหนึ่งอย่างน้องเดียวเนี่ยโอ้โหใครเห็นก็ชอบ ความสามารถสูง แล้ว หัวเราะกันได้ทั้งคืน เพราะว่าน้องเดียวไม่ทำอะไรปล่อยมุกทั้งคืนเลย
ใครก็ชอบ
แล้วครอบครัวก็มีความสุขเพราะขโมยไม่เข้าบ้านเพราะทั้งคู่ไม่มีใครนอนเลยนอนหัวเราะกันทั้งคืนท่านประธาน ท่านประธานว่าขโมยจะเข้าตอนไหนท่านประธาน
เจ้าของบ้านยังไม่หลับนะ
นั่นสิ
น้องเดียวประท้วงครับ
ฝ่ายรัฐบาลท่านบอกว่ามีนโยบายประชุมกันหลายครั้งแล้วเรื่องสิ้นเปลืองการแต่งงานนะครับผมเห็นด้วยนะครับ ทั้งที่ตาไม่มีนะครับเห็นด้วย ว่า สมควรจะลดค่าใช้จ่ายลงนะครับ เรือนหอก็ไม่ต้องมันกว้างเกินไปสุดท้ายก็มานอนประกบกันอยู่ แล้ว บางคู่แต่งงานปีหนึ่ง3 ครั้ง ผมเคยไปงานไปช่วยซองเขานะครับ วันแต่งมาบอกงานเราได้มาบอกเอาการ์ดเชิญมาวันเลิกคุณก็ต้องเอาการ์ดบอกด้วย แล้วคืนเงินให้เราด้วย รายชื่อช่วยงานไปเท่าไหร่ต้องคืนเงินกลับ สำหรับสุภาพบุรุษที่คิดจะแต่งงานที่ยังไม่ถึงวัยอันนี้อยากฝากไปถึงน้องๆนะครับเสริมจากคณะรัฐบาลนิดหนึ่งว่าให้คิดให้รอบคอบก่อนนะครับ ที่เขาบอกว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าโบราณพูดนะครับ ผู้ชาย บ้านๆที่อยู่ตามชนบทหรือบ้านๆเราเนี่ยที่ภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีผ้าขาวม้า ผูกเอวอย่างนี้นะครับตอนยังไม่แต่งงานนะฮะ พอแต่งงานได้ประมาณ6 เดือน 7 เดือนผ้าขาวม้าที่ผูกเอวจะเลื่อนมาผูกคอนะครับ เห็นเมียที่ไรจะผูกคอทุกทีครับภาระมันเยอะขึ้นครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ขอบคุณครับน้องเดียวให้ข้อคิดในเรื่องความรักไว้ดีครับ
ท่านประธานนะผมเรียนอย่างนี้ครับยังไงการแต่งงานก็มีข้อดีเยอะฮะ อย่างเนี่ยท่านที่ปรึกษาผมเนี่ยท่านโอเลี้ยงเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้ตัวเองมาก่อนเลยว่าเป็นคนดีนะฮะ
อ๋อเพิ่งมารู้ตอนไหนครับ
ตอนหลังจากแต่งงานได้2 ปีฮะท่านประธาน
แต่งงานแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นคนดี
เมียเป็นคนบอกฮะท่านประธาน
บอกว่ายังไงครับ
วันๆไม่เห็นมันทำอะไรเลย
อ๋อมันไม่เคยทำไม่ดีอะไรเลย
ไม่เคยทำไม่ดีอะไรเลยวันๆเอาแต่นั่งกินเหล้าสูบบุหรี่ แล้วไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลยท่านประธาน อันนี้คือความน่ารัก แต่อย่างไรก็ตามท่านประธานผมอยากจะบอกกับคุณผู้ชายเอาไว้ เรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเสมอต้นเสมอปลาย จริงๆอยากให้ดูนี่ท่านรัฐมนตรีผมเป็นตัวอย่าง เคยปฏิบัติอย่างไงก็ปฏิบัติอย่างนั้นทุกวันนี้ลอยกระทงก็ยังไปลอยกันอยู่
โอ
ท่าน้สมภาคนี่ปีนี้อายุจะ60แล้ว คิดดูภรรยาจะอายุขนาดไหน
ใกล้เคียงกันหรือเปล่าครับ
ก็ยังไปลอยกระทงกันอยู่ยังโรแมนติกอยู่บางคนมีภรรยาอายุขนาดนี้ไม่ชวนไปลอยกระทงแล้ว
ชวนไปไหนครับ
ไปลอยอังคารท่านประธาน
ตรงกับวันอังคารพอดี
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเจ้าบ่าวไม่ต้องหล่อปานเทวดา เจ้าสาวไม่ต้องสวยแบบนางฟ้าเหมือนที่อยู่ในห้องนี้ไม่ต้องสวยขนาดนี้ เอาเป็นว่าสวยกำลังดี พูดจาเพราะๆท่านเลขาฮะแต่งงานหรือยังครับ คนดูที่ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ย ครั้งสุดท้ายที่พูดประโยคนี้เนี่ย ฉันยังรักเธออยู่นะครั้งสุดท้ายอ่ะพูดเมื่อไหร่ครับ หรือโง่ฉุกเฉินอะไรอ่ะ เคยพูดกับสามีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่พี่นี่ปลาอะไรอ่ะสีส้มจังเลย สามีเขาจะได้รู้สึกเป็นพระเอกอ๋อนี่เป็นปลาแซลมอนน้อง
โอ้
ก็รู้แล้วว่าเป็นปลาแซลมอนทำไมสีมันไม่เหมือนกันนะ ครั้งสุดท้ายทำแบบนี้เมื่อไหร่ สามีเขาจะได้ทำสวมเป็นบทพระเอกอ๋ออันนี้ปลาแซลมอนสีส้มเข้มๆเนี่ยก็เป็นปลาธรรมชาตินะน้องส่วนไอ้สีอ่อนๆเนี่ยเป็นปลาเลี้ยงไม่ใช่เป็นปลาธรรมชาติเขาใช้ว่าล่ะ เขาจะได้รู้สึกเป็นพระเอกแต่เอาแต่พอดีนะไม่ใช่โง่ตลอด ไม่ใช่กินปลาแซลมอนเสร็จกินปลาดิบเสร็จขับรถผ่านวัดพระแก้ววัดอะไรอ่ะ
จะไม่ฉลาดอะไรขนาดนั้น
เอาโง่แต่พอดีโง่แบบประมาณว่าเป็นนางเอกเหมือนกินน้ำส้มอะไรประมาณนี้แต่อย่างโง่ตลอดรอดฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานครับฝากไว้ในเบื้องต้นด้วยความเคารพเพราะว่ารักในวันวาเลนไทน์คือรักอย่างเข้าใจและที่สำคัญอย่ารักแบบด้วยหัวใจแต่ต้องรักด้วยสมองครับท่านประธาน
โอ้ขอบคุณมากครับ
ท่านประธานควรจะไปแต่งงานกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเสียก่อนนะครับ จะได้จบกันสักทีนะฮะรำคาญนะครับรำคาญ
สภาทอล์ค